โอ้โห สุดจัดจริงๆนะสำหรับเจ้าตัว Kemper Profile Player Level สาม นะครับโอ้ยตัวนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็รีวิวเสียงให้ชมกันแบบคร่าวๆเลยนะครับ โอ้โห โปรไฟล์เสียงเนี่ยบอกได้เลยว่าดึงนะครับตัว stage นะครับตัวใหญ่นะได้สบายเลยนะครับ ดึงลงได้เลยนะครับ อันนี้คือผมดึงของเจ้า stage มาเลยนะครับ มันก็คือตัว stage ขนาดย่อมนี่แหละฮะ เพราะว่านี่มันคือ preset ของเจ้า stage เลยนะครับนะหน้าจอมันก็คือแบบเหมือน stage เป๊ะเลย ย่อลงมาโอ้โหขนาดแบบเนี่ยแค่ฝ่ามือนะโอ้โหแบบจริงๆกันเล็กกับฝ่ามือยื่นๆอีกนะครับโอ้โหคือแบบพกพาง่ายสะดวกเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าอ่า ที อาร์ เอส นะครับ สามารถที่จะแบบว่าต่อแบบว่าเหมือนอ่าแจ็คสเตอริโอเลยออกไปแบบซ้ายขวาได้แบบโอ้สบายเลย ดีมากนะครับนะบอกได้เลยว่า อ่าดีมากตัวนี้นะครับนะ ก็ผู้สวิตช์ผมก็ตั้งไว้แบบง่ายๆเลยเป็นระบบ preset อันที่หนึ่งนะครับเป็นเสียง clean นี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเอามาต่อเลย แล้วก็ดึง preset เนี่ยมาเล่นมาลงเลยแล้วก็เล่นเลยอัดเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้มีการแก้ไขอะไรเลยนะครับ ต่อเข้ามิกเซอร์เลยเพราะว่ามันอย่างที่บอกไปนะครับ มันดึงตัวใหญ่เนี่ยเข้ามาได้เลย คือผมมี preset ตัวใหญ่อยู่แล้ว เนี่ยแล้วก็เล่นเลยนะ ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะแล้วกดอัดรีวิวได้เลยนะครับนะ แล้วเลเวลเนี่ยโหคือแบบสุดจัด เหลือๆนะครับอ่าอันที่สี่ อื้อหือแน่นๆนะครับ อันที่ห้าเป็นเสียงโซโล่ โอ้โห คือแบบว่าก็หึมลืมล่ำเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยผมสามารถที่จะ ปรับนะครับ อี คิว นะครับ ได้อีกนะ เดี๋ยวผมลองปรับ อี คิว ลอง ลองแบบว่า ปรับ อี คิว นะแบบที่ผมชอบดูนะครับ เนี่ย อันนี้สามารถที่จะเร่ง ลดเสียงแหลมลงได้อีก เห็นไหม อ่า อันนี้ผมลดเสียงแหลมลง อันนี้ลงลงแบบให้เห็นเลยว่ามันปรับได้จริง เห็นไหมครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา อื้อหือ เอาอยู่นะ อื้อหือ คุณฟังน้ำหนักเสียงของมันดิ อันนี้คือต่อเข้ามิกเซอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ผ่านโปรแกรม Edit เสียงใดๆทั้งสิ้นครับ ออกมิกเซอร์เป็นยังไงนะครับ ก็คือออกโทรออกใน โทรศัพท์เป็นแบบนั้นเลยนะครับ เพราะว่าผมต่อลิงก์นะครับ เสียงในมิกเซอร์นะครับ มาเข้าโทรศัพท์เลยนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ผ่านอะไรเลย ก็คือ สดๆเลยนะครับ หรือว่าใครสนใจไฟล์เสียงนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ นะมีหมด จะเวอร์ชันไหนๆ หรือว่าจะแบบว่าของใครอะไรยังไงเนี่ยก็ เรียกว่า จัดได้หมดเลยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นแบบว่าพวกแบบ Fender เสียงแตกของ Fender Fender Master Tone อื้อหือ ครับ ก็ถือว่า แจ๋วเลยแหละ นะเป็น clean solo มีอันอื่นด้วยนี้ อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง preset ที่ผมตั้งไว้ นี่ก็เป็นแบบว่า ambient แบบว่าเอาไปใช้งานได้จริงๆ นี่เป็น Solo Odeon On เน้นแบบ delay ฉ่ำๆนะครับนะ ต่อมาก็เป็น อือหือ โอ้โห <laughs> สุดจัด <laughs> นะครับ อ่ะก็ใครสนใจไฟล์เสียงนะครับว่าจะเป็น Valen หรือจะเป็นตัว Kemper ทุกไฟล์เสียงนะครับ ในประเทศไทยผมมีหมด Master Tone Quad Cortex Kemper นะครับ Helix Rack Boss นะ Zoom Digitech อะไรอีกอะ Tank G Black Box อะไร โอ้โห มันคือมันพูดไม่หมดมันเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก multi effect หรือก้อนดังๆ อะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกว่ามีไฟล์เสียงแล้วก็หลายๆคนเนี่ยส่งมา set up กับผมเยอะมากๆเลยนะครับค่าบริการก็เพียงหลักร้อยนะครับ ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับนะก็อันนี้รีวิวกันให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันครับนะก็เหมือนตัวใหญ่เนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเลย หน้าโปรแกรมคือมันเป็นของตัวใหญ่เลยว่างั้นนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยย่อขนาดเล็กลงมาให้มันพกพาง่ายนะครับนะบางคนก็เอาไปใช้กับพวก footswitch ช็อกโกแลตให้มันมีเหยียบได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าตัวมันได้ง่ายไหมง่ายนะครับ เพราะว่าผมตั้งเป็นระบบ preset อ่ะอันแรกเนี่ยผมเหยียบอันแรกเลยนะเป็นเป็นหนึ่งเนี่ยเป็นเสียง clean นะ preset ที่สองก็เหยียบเลขสองได้เลย clean solo อันที่สามเป็นแบบว่า โอ ดี Solo ถ้าผมจะไปอันที่สี่ผมเหยียบหนึ่งกับสองพร้อมกันนะมันก็จะไปอันที่สี่อันที่ห้าทำงานก็เหยียบสองกับสามพร้อมกันเห็นไหมครับ มันก็จะไปอันที่ห้าเลย เห็นปะเนี่ยมันก็จะไปแบบนี้ได้เลยนะครับนะอ่ะโอเคแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนะใครที่สนใจไฟล์เสียงก็ มาจัดกันได้เลยเนาะ อ่าโอเคนะครับ คือฟังแล้วมันแบบว่ามัน มันรู้สึกดีมันหายเหนื่อย <laughs> นะครับเออมันแจ่มจริงเลยเดี๋ยวลองปรับเอ่อพวก อี คิว เล่นๆก่อนแล้วกันใส่ อี คิว หน่อย เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่าชอบให้ อี คิว กีตาร์เนี่ยมันแบบว่าคุมๆ สัญญาณแรงเลยนะครับ เพราะว่าใส่ตัวบูทไปด้วยนะครับนะ นี่ครับ อ่าให้มันกระหึ่มหน่อย ให้มันอ้วนๆหน่อยนะครับหนาๆหน่อย ประมาณนี้ละกันเนาะ อ่ะโอเคนะครับผมแล้วก็ใครที่ อยากได้ไฟล์เสียงอะไรยังไงก็ลอง ทักแชทนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสอบถามกันได้เลยนะครับวิธีกดเซฟก็ ง่ายๆเลยนะครับกดค้างไว้ รอจนกว่าไฟมันกระพริบ นะครับแค่นั้นเองนะ มันก็เซฟแล้ว อ่ะโอเคประมาณนี้เลยกันนะครับผมนะจัดไปกับ JUMBOH GUITAR FIRE รับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกีตาร์เอฟเฟกต์นะครับรับ setup เอฟเฟกต์ทุกชนิดกีตาร์ด้วยแล้วกันนะครับเหมือนได้กีตาร์ตัวใหม่แน่นอนจัดไปนะร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งแชทโทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยมาคุยกันจัดไปครับ